สวัสดีเจ้าทุกๆ คน มาวันนี้กิ๋นส้ามะเขือ ส้ามะเขือใส่ถั่ว ใส่ปลาร้าเจ้า บ่ได้ไปเจอกั๋น 2 วันแล้วเนาะ คิดถึงทุกๆ คนนะเจ้า ช่วงนี้ภารกิจเยอะก็คือช่วงสงกรานต์เนาะ ก็เลยพักหื้อหน้อยเจ้า วันนี้มาแล้วเจ้า มา อันนี้แก๋งเห็ดสามอย่างเจ้า แก๋งเลียงเห็ดสามอย่าง มีข้าวนึ่งนะเจ้าวันนี้ บ่ฮู้ว่าไปเจาะเลือดแล้วจะเป๋นจาใดพ่อง อันนี้ก็มีไอ้ต้นหอม ผักชี ไปกิ๋นตวยกั๋นเจ้า ข้าวเจ๊าวันนี้ แต่ก็อาจจะลงบ่ายปู้นนะเจ้า สวัสดีเจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า หลังจากหายไป 2 วันเนาะ วันตี้ 15 16 เนาะ 15 ก็ไปดำหัวคนเฒ่าคนแก่ ดำหัวยาย แต่บ่ได้ไปดำหัวคนเฒ่าคนแก่ ดำหัวยาย ดำหัวแม่ แล้วก็อัน ไปทำความสะอาดบ้านหื้อเปิ้นเลย ก็เลยวันค่ำ ตะวาอีกวันนึ่ง ก็เลยเออ พักก่อน <laughs> แต่ว่ามันปากปี๋เนาะ อันนี้ก็คือส้ามะเขือ ของมักเจ้า นี่ก็ของมัก แก๋งเห็ด แก๋งเลียงเห็ดสามอย่าง มีเห็ดลม เห็ดฟางอยู่ในบ้าน อยู่บ้าน ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ <coughs> ดีไปซื้อตี้เป๋นชุด ทำเป๋นชุดมา แก๋งหม้อสักหม้อนะ เป๋นบวบ เป๋นไอ้ฟักทอง มันก็มีเห็ดทั้งสองอย่างนะ เห็ดอะหยัง ออรินจิกับเห็ดไอ้อะหยัง เห็ดออรินจิกับเห็ดหูหนู แล้วก็เอาเห็ดฟางมาใส่ อันใดก็ดีกิ๋น อันใดก็ลำ มา วันตี้ 19 ต้องไปเจาะเลือด วันตี้ 20 พบหมอ เสียว เสียวน้ำตาล เสียวน้ำตาลสูง ช่วงนี้ทั้งข้าวนึ่ง ผลไม้ ผลไม้หวาน แตงโมหรือบ่าเต้า มันฮ้อนเนาะ พอดีตะวาเปิ้นก็มีงานอยู่ตรงตี้เจ้าแม่เลย <coughs> ใจ๊เครื่องขยายเสียง เสียงดัง อากาศฮ้อนเหลือเกิน บ่ได้ไปกับเปิ้น ตะวา เกือบจะถูกหวย เกือบนะ แต่บ่ถูก ซื้อเจ๊อะ เวลาซื้อลอตเตอรี่นะ บ่ถูก แต่ก็เฉียดอยู่หั้นน่ะ ตี้จริงก็บ่ได้ตั้งใจ๋จะไปซื้อลอตเตอรี่หรอกนะ เพราะช่วงนี้ก็บ่ได้คิดจะซื้อ เพราะว่าหยัง <coughs> หมามันแปง คือว่าถ้ามันบ่ได้ 80 บาทก็บ่ซื้อนะ พอดีตะวาไปห้าง จะไปซื้อน้ำ น้ำกิ๋นน่ะมันหมด ไปตี้ห้างแล้วก็ลืมขิงไป เอารถเข้าไปจอดตี้ห้าง ห้างนี่มันอยู่ในเมืองเนาะ มันก็บ่มีตี้จอดรถ ตี้จอดรถเปิ้นอยู่บนตึก แต่เฮาบ่เข้า เฮาไปเข้าตึง ตรงตี้จอดรถของเอกชนเนาะ เปิ้นน่ะ อยู่ติดกั๋นหั้นน่ะ 20 บาท เออ ก็ไปจอด เอ๊ะ วันนี้ยังบ่มีรถ บ่มีสักคัน <laughs> รถบ่มีสักคัน เออ เป๋นว่าอันเปิ้นก่ำลังเปิดห้าง เฮาก็ลืมคิงไปดู ลืมดูเวลาเนาะ ตี้ไปเจ๊าก็เพราะว่า ไอ้เปิ้นมีงานตรงนี้ไง หน้าบ้านนี่ เปิ้นจะมีรถจอดเต็ม ก็จะเข้าออกยากนะ ดีเฮาไปก่อนน่ะ ช่วงหลังมารถเต็ม เข้าออกยาก ก็ไป จะเข้าไปในห้าง อี่น้องบอก คนตี้ยืนหั้นบอก ปี้ยังเข้าบ่ได้เตื้อนะเจ้า เพราะว่าเนาะ ห้างมันยังบ่เปิด เปิ้นเปิดหื้อเฉพาะพนักงานเข้า เหมือน 9 โมงเกิ่ง จะแสดงเฮาไป 9 โมงป๋ายหน้อยเนาะ ก็เลย เออ หมู่ใหญ่จะเลยเดิน เดินออกมาตางหน้าห้าง เห็นเปิ้นขายลอตเตอรี่ ลองเข้าไปดู ถามเปิ้นว่าขายใบเต้าใด เปิ้นบอกว่าใบละ 80 บาท เออ 80 บาท ก็ยังชวนเนาะ ก็เลือก เลือก เลือกมา ใบนึ่งเลือกหยังนะ 805 เนาะ เลขท้ายนะ อีกใบนึ่งหยังบ่ฮู้ 422 ก่ะ อีกใบนึ่ง ก็ว่า เออ ซื้อไปอย่างนั้นน่ะ ถูกบ่ถูกก็จ้างมันเต๊อะเนาะ เป๋นนำมาตรวจต๋อนเย็น อันเลขออกแล้ว เลขท้ายสามตั๋วออก 508 เนาะ ของเฮาเป๋น 805 ดูมันทำมา จริงๆ ก็ได้สัก 3-4 พันอย่างนี้เนาะ หลวงท่านมีตังนี้ จะซื้อนี่ เผื่อจะอีกตลอดอะ มันซื้อ 35 ออก 36 มันซื้อ 36 ออก 35 แต่ก็บ่ได้ซื้อเมินแล้วนะ อีกใบนึ่ง เลขหน้า เที่ยวสองใบเนาะ อีกใบนึ่งเลขหน้ามัน ของเปิ้น 859 ของเฮา 850 ดูมันทำ ตั้งแต่ลอตเตอรี่ตี้เลขท้ายสามตั๋ว ห้าหลังเนี่ย ได้ 4,000 ยังบ่เกยได้กำเตื้อ เปิ้นเป๋นมาตั้งหลายปี๋ละ เกยได้สมัยตี้มัน 2,000 บาทอะ คือถ้าบ่ถูกก็ไปไก๋ๆ เฮาก็บ่ว่าเนาะ เฉียดอยู่หั้นน่ะ จุเฮาเสียดายเนาะ <coughs> ไอ้ก้าไปทำเป๋นชุดๆ อี้ก็ดีนะเนาะ เฮาบ่ต้องไปซื้อผักหลายอย่าง อยู่ในหั้นหมด ถ้าเฮาซื้ออย่างนั้นอัน อย่างนี้อัน ก็หลายตังค์แล้ว ยังบ่ปอใส่กิ๋นบ่จะหมด บ้านนี้กิ๋นกั๋นสองคน หมดมื้อไปแล้วก็ยังว่า บ่ใค่กิ๋นอะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ใก้ป้อแม่เนาะ แม่อยู่อีก ห่างไป 10 กว่าโลอะ ถ้าอยู่ใก้ๆ เฮาก็ตักหื้อเปิ้นได้อะ ตักหื้อปี้หื้อน้องได้ นี่ตักหื้อเปิ้น เฮาก็กั๋วเปิ้นบ่กิ๋น คนอื่น ก็มีเป๋นบางช่วง ช่วงตี้แบบว่าเทศกาลเนี่ยก็ตัก บ้านนี้ <coughs> เด็กบ้านนี้ เด็กคนทั้งบ้านน่ะ คนเดียวเนี่ย <laughs> ชอบกิ๋นของเมืองๆ แต่ลุงเปิ้นกิ๋นอาหารใต้อย่างเงี้ย แล้วก็กิ๋น มื้อนี้ก็กิ๋น เขาทำ 10 บาท หมด แต่จริงกิ๋นหมดก็หมดนะ แต่พอละ เพราะว่าใก้จะไปเจาะเลือดละ เบาๆ หน่อย ซ่ามะเขือนี่มันจะออกมันๆ อะ เฮาใส่ถั่ว ใส่มะเขือกรอบแบบเหลืองๆ เผ็ด ไป อิ่มแล้วเจ้า <coughs> ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า บ่ดีละบ่ดีลืมกั๋นนะเจ้า หายไป 2 วัน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า